เฮลโล ทักทายสบายดีทุกคน พบกันในตอนเช้าของวันพักผ่อนเนาะมื้อนี้ เป็นจั่งใดทุกคนมีอันอยู่อันกินเอาไว้ปั้นข้าวเช้าแล้วบ่มื้อนี้นะ มื้อนี้ข้อยสิพาทุกคนมาเฮ็ดแจ่วหมักปีหรือว่าแจ่วหัวปีนั่นเองเนาะ อ่า ขั้นตอนทำอิฐข้อยก็จะเอาหมักปีนางเอกของเรื่องเลยมาจี้ไฟเนาะ ก็มีหัวบัวแดงหมักเผ็ดเนาะจี้ปะไว้ แล้วข้อยก็สิลงมาเก็บผักกับ อ่า มีหัวข่าอ่อนหมักแข้งเนาะ แล้วก็มันมาพลิกเบิ่ง อ่า หมักเผ็ดหมักปีที่เฮาจี้ไว้เนาะ พลิกไปพลิกมาจนกว่าว่ามันจะสุกพู้นแหละทุกคนเอ้ย สำหรับหมักปีนี่เฮาก็จะใช้เวลาปิ้งหรือว่าจี้หั้นค่อนข้างจะโดนแน่เนาะทุกคน เพราะว่าหมักปีเป็นหมากที่ว่าใหญ่แล้วก็หนา อันนี้ก็เป็นหน้าตาหมักปีที่ว่าค่อยจี้สุกเนาะทุกคน แล้วค่อยก็สิมาแกะกาบสิ่งที่มันไหม้หั้นออกให้มันหมดเนาะ หมักปีที่ค่อยจี้ก็สุกดีดีทุกคน เวลาค่อยซอยนี่นะมันหอมหอมอ่อนๆซะ และก็สิเริ่มปรุงเลยเนาะ ก็มีหมักเผ็ดที่เฮาจี้หัวบัวแดงใส่เกลือลงไป แล้วค่อยก็สิใส่กระเทียม อ่า กีบน้อยหั้นเนาะ หรือว่ากระเทียมเสียงขวางลงไปจักสองกีบเนาะ กระเทียมที่ค่อยใส่นี่เป็นกระเทียมดิบเด้อทุกคนเด้อ หรือว่าบางคนท่านบ่มักกระเทียมดิบก็สามารถเอาไปจี้ก่อนจั่งมาตำก็ได้ แล้วก็เอาหมักปีที่เฮาซอยไว้หั่นมาตำยั่วๆๆๆเข้ากันเนาะ และเฮาก็ไปเอาผักย่างตางหญ้าของเฮาที่เก็บได้นำหัวนำสวนเฮานี่แหละทุกคนเอ้ย มาล้างมาซ่อมให้มันสะอาด แล้วก็ซอยเกี่ยมไว้ใส่แจ่วเฮาเนาะ เครื่องปรุงของเฮาก็มีปลาแดก แป้งนัว ผักหอมที่ซอยไว้เมื่อกี้นี้เนาะ ตำยั่วๆๆๆๆเข้ากันให้มันเข้าเอือดเข้าเกลือดีๆ แล้วก็ซิมเบิ่งรสชาติ เอ่อ มักแบบใดก็เพิ่มเติมได้ทุกคน มักนัวก็ใส่นัวอีก มักเค็ม มักรสจัดก็เพิ่มปลาแดกน้ำปลาใส่อีกได้ทุกคน สำหรับผักหอมนี่นะ ถ้าผู้ใดมีหอมเปรย์หรือว่าหอมแพรวนั่นนะ เอามาซอยใส่นำก็ได้เด้อทุกคนเด้อ จะเข้ากันอีหลีได้ แต่ว่ามื้อนี้หั้นค่อยบ่มี ข้อยก็เลยใส่ส่ำนี้เนาะ มาทุกคน ผู้ใดยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าเนาะ หรือว่าข้าวสวยอีสัง ก็หาข้าวหาน้ำมากินพร้อมกันเด้อทุกคนเด้อ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเมนูนี้นะทุกคนเอ้ย ก็แซ่บแท้ใด มันเป็นอาหารพื้นบ้านที่ว่าข้อยก็มักเฮ็ดกินประจำเนาะทุกคนเมนูนี้นะ อ่า ขอบอกขอบใจเด้อสำหรับคลิปนี้นะ ขอบอกขอบใจนำทุกคนที่เข้ามาติดตามรับเบิ่งรับชม
ขอบอกขอบใจหมดทุกผู้ทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชม